สุดซึ้งเจนี่เปิดใจถึงน้องโนล่าหลังโกนผมบวชแม่บวชเพื่อรักโลกอย่างแท้จริง หลังจากที่นักแสดงสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณได้การโกนผมบวชปฏิบัติธรรมเป็นสามเณรีล่าสุดเธอ ยังได้โพสต์ข้อความสุดกินใจถึงลูกสาวสุดที่รักน้องโนล่าเผยถึงความตั้งใจเบื้องหลังการบวชครั้งนี้ ที่ไม่ได้เป็นการหนีโลก แต่เป็นการบวชเพื่อรักโลกอย่างแท้จริง โดยเฉพาะโลกใบเล็กของลูกสาว ข้อความที่เจนี่เขียนถึงน้องโนล่านั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความผูกพัน และปรัชญาชีวิตที่ลึกซึ้งไว้ว่า ถึงลูกรักของแม่ โนล่าของแม่ วันนี้แม่จะทำสิ่งหนึ่งที่ดูแปลกในสายตาของคนทั่วไปแม่จะโกนผมโกนคิ้วและสวมจีวร ไม่ใช่เพื่อหนีจากอะไร แต่เพื่อเดินเข้าไปข้างในใจของตัวเอง เพื่อพบความสงบแท้ๆที่แม่อยากแบ่งให้ลูก ลูกอาจยังเล็กเกินจะเข้าใจคำว่าบวชแต่แม่เชื่อว่า หัวใจของลูกจะรู้ว่ามือของแม่ยังอ่อนโยนเหมือนเดิมว่ากอดของแม่ยังอบอุ่นเสมอ และว่าความรักของแม่ ไม่เคยลดลงเลยแม้สักนิด ในความเงียบของบทสวด แม่จะคิดถึงลูกอยู่เงียบๆเสมอ และขอให้แสงบุญทุกหยดจากสิ่งที่แม่ทำในวันนี้ห่อหุ้มลูกไว้ ให้อ่อนโยนปลอดภัย และมีหัวใจที่แข็งแรงเสมอ